สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราพากันมาที่วัดบางน้ำวนนะครับ ตำบลบางโทรัดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วัดนี้สร้างในปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด จุดแรกที่เราจะพามาจะเป็นศาลาเรือนไม้นะครับ ด้านนี้จะเป็นรูปหล่อหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่รอดนะครับ สามารถเข้ามากราบไหว้สักการะขอพรได้นะครับ ด้านข้างนี้นะครับ จะเป็นวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่รอดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญ และก็มีท้าวเวสสุวรรณด้วย จุดต่อมาเราจะพามาที่อุโบสถหลังเดิมนะครับ จะเห็นใบเสมาซึ่งเป็นใบเสมาแบบเดียว แสดงว่าเป็นวัดลาดนะครับ ภายในอุโบสถก็จะเป็นรูปหล่อองค์หลวงปู่รอดนะครับ ซ้ายมือจะเป็นหลวงพ่อโสธร ขวามือจะเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ วัดนี้นะครับควรจะมารถส่วนตัวจะดีนะครับ ด้านหลังจะเป็นหมู่เจดีย์และก็เสาหงส์นะครับ สีทอง บริเวณนี้นะครับ ในอดีตชาวมอญจะจัดงานทำบุญช่วงสงกรานต์นะครับ สวยงามมากนะครับ เจดีย์สีทองและเสาหงส์ด้านนี้จะมีคลองสองคลองบรรจบกันนะครับ ซ้ายมือจะเป็นคลองท่าแล้งนะครับ ส่วนขวามือจะเป็นคลองสุนครนะครับ เมื่อคลองมาบรรจบกันก็จะเกิดน้ำวนขึ้นมานะครับ พามาชมกันด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นองค์พระโสภิตทศพลญาณพุทธเจ้านะครับ ปางสมาธินะครับ หน้าตักกว้างเจ็ดศอก ความสูงเก้าสิบเก้านิ้วนะครับ สามารถมาขอโชคลาภได้นะครับ พระองค์นี้เคยมีเรื่องเล่าว่า ชาวบ้านได้มาเห็นเมื่อตอนกลางคืนองค์พระจะหลับตานะครับ กลางวันจะลืมตานะครับ ด้านหน้าของพระจะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ